คุณคงรู้จัก The Simpsons แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงคำทำนายของ The Simpsons วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปพบกับ สิบ คำทำนายของ The Simpsons กันครับ The Simpsons เป็นการ์ตูนที่ถูกสร้างขึ้นโดยแม็กเกรนิงออกฉายครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในรูปแบบการ์ตูนซิทคอมเรื่องสั้นที่ฉายเพียงไม่กี่นาที โดยต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า The Simpsons ได้มีรายการเป็นของตัวเองเป็นครั้งแรก ซึ่งมีความยาวอยู่ที่ตอนละประมาณ สามสิบ นาที ออกฉายทางช่อง Fox โดยเนื้อเรื่องของ The Simpsons นั้นจะเป็นการเสียดสีสังคมของคนอเมริกัน ผ่านตัวละครของครอบครัวซิมสัน ซึ่งปัจจุบัน The Simpsons นั้นมีจำนวนตอนมากกว่า สามร้อย ตอน และมีมากถึง สามสิบหก ซีซั่นไปแล้ว และเป็นการ์ตูนซิทคอมที่มีตอนและซีซั่นมากที่สุดในโลก แต่เรื่องราวในการ์ตูนของ The Simpsons นั้นมีหลายต่อหลายตอนที่ได้ทำนายอนาคตไว้ได้อย่างแม่นยำ แบบไม่น่าเชื่อ วันนี้ต้องเล่าจึงขอยกตัวอย่าง สิบ ตอนของ The Simpsons ที่ได้ทำนายอนาคตไว้กันครับ อันดับที่ สิบ The Simpsons Bart to the Future ในซีซั่น สิบเอ็ด ตอนที่ สิบเจ็ด เป็นอีกหนึ่งคำทำนายของ The Simpsons ที่โด่งดังที่สุด ได้ทำนายว่าโดนัลด์ทรัมป์จะได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ โดยในตอนนี้บาร์ต ซิมสัน ลูกชายคนเดียวของครอบครัว เขามีความสามารถพิเศษที่สามารถมองเห็นอนาคตของตัวเองและคนรอบข้างได้ และเขาได้บอกว่าลิซ่าพี่สาวของเขาจะได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ และหลังจากนั้นในการประชุมลิซ่าได้กล่าวว่าเราได้รับช่วงวิกฤตงบประมาณมาจากประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งได้อ้างว่าโดนัลด์ทรัมป์เคยเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐคนก่อน และในความเป็นจริงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดนัลด์ทรัมป์ก็ได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐจริงๆ อันดับที่ เก้า The Simpsons When You Did Upon a Star ในซีซั่นที่ สิบ ตอนที่ ห้า โดยในตอนนี้โฮเมอร์ตกลงจะไปทำงานให้กับอเล็ก บอลวิน และคิมบาซิงเจอร์ โดยเขาได้โทรศัพท์ไปหา ซี อี โอ ของ twentieth Century Fox เพื่อเสนองาน และในฉากหนึ่งได้แสดงให้เห็นว่าบริษัท twentieth Century Fox ได้กลายเป็นของ Walt Disney พร้อมกับคำว่า A Division of Walt Disney Co ที่ใต้โลโก้ twentieth Century Fox ซึ่งในความจริงในเดือนมีนาคมในปี สองพันสิบเก้า Walt Disney ได้ประกาศซื้อกิจการของ twentieth Century Fox จริงๆ ด้วยมูลค่า เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม พันล้านเหรียญสหรัฐ และจากนั้น Disney ได้เปลี่ยนชื่อจาก twentieth Century Fox มาเป็น twentieth Century Studio จนถึงปัจจุบัน อันดับที่ แปด The Simpsons Lisa Wedding ในซีซั่นที่ หก ตอนที่ สิบเก้า โดยในตอนนี้ฮิวนั้นพยายามจะขอลิซ่าแต่งงาน โดยฮิวได้พยายามติดต่อสื่อสารโดยใช้สมาร์ทวอทช์ซึ่งในตอนนั้นมันเป็นเพียงการล้อเลียนเทคโนโลยีเท่านั้น และเป็นแค่เรื่องในจินตนาการ แต่ในเวลาต่อมาในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า บริษัท Marian Watch ได้เปิดตัวสมาร์ทวอทช์เรือนแรกของโลกออกมาจริงๆ และตามมาด้วย Apple Watch ของบริษัท Apple หลังจากนั้นบริษัทอื่นๆก็ผลิตตามมาอีกมากมาย อันดับที่ เจ็ด Easy and Spacey and Mark ในซีซั่นสอง ตอนที่ เก้า โดยในตอนนี้รูปปั้นเดวิด รูปปั้นชายเปลือยในตำนานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใน The Simpsons ได้รณรงค์ให้รูปปั้นเดวิด ผลงานของไมเคิลแองเจโลใส่กางเกงยีนเพื่อไม่ให้โป๊ ซึ่งหลายคนคิดว่ามันคงเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน แต่ใน สามสิบสาม ปีต่อมา ชาวเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กของรัสเซียลงมติว่าควรปกปิดและลบสำเนาของรูปปั้น หรือสัญลักษณ์ที่จัดแสดงในเมือง รวมถึงสหรัฐอเมริกาก็ได้แสดงความรู้สึกต่อต้านแนวคิดนี้ และต่อมาในปี สองพันยี่สิบสาม โรงเรียนแห่งหนึ่งในฟลอริดาได้มีผู้ปกครองร้องเรียนและคัดค้านการแสดงรูปปั้นนี้ในวิชาเรียนศิลปะ ซึ่งผู้ปกครองกล่าวว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศจนทำให้ครูใหญ่ต้องลาออก อันดับที่ หก The Simpsons Smith Seymour Skinner Barnes Song ในซีซั่นห้า ตอนที่ สิบ โดยในตอนนี้ผู้หญิงคนหนึ่งแห่งโรงเรียนประถมปินฟิลด์กำลังเสิร์ฟเนื้อม้าให้กับเด็กนักเรียนเพื่อเป็นอาหารกลางวัน จากกองเนื้อที่มีข้อความว่าชิ้นส่วนม้า ซึ่งเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นจริงในอังกฤษในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่มีการตรวจพบว่าผลิตภัณฑ์เนื้อวัวมีส่วนผสมของเนื้อม้าอยู่ด้วย จนหน่วยงานความปลอดภัยด้านอาหาร เอฟ เอส เอ ของไอซ์แลนด์ได้ตรวจสอบจากการสุ่มตรวจเบอร์เกอร์แช่แข็งจากซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่งในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และพบว่ามี ดี เอ็น เอ ของม้าอยู่ในเนื้อมากกว่า หนึ่งในสาม หลังจากนั้นไม่นาน เอฟ เอส เอ ของอังกฤษได้มีการทดลองผลิตภัณฑ์เนื้อวัว และพบว่ามีเนื้อม้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในผลิตภัณฑ์ที่เขียนว่าผลิตจากเนื้อวัว อันดับที่ ห้า The Simpsons Space Homer ในซีซั่นห้า ตอนที่ สิบห้า ในตอนนี้โฮเมอร์ซิมสันชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ดันได้ถูกคัดเลือกให้เป็นคนแรกที่ได้ไปอวกาศ โดยออกเดินทางร่วมกับนักบินอวกาศ บัส อัลลิน และนักดนตรี เจมส์ เทเลอร์ ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ นาซา ซึ่งทุกวันนี้การท่องเที่ยวในอวกาศได้กลายเป็นจริงที่สามารถทำได้ แต่หากย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อน การส่งมนุษย์ธรรมดาธรรมดาไปสู่อวกาศนั้นเป็นเรื่องที่ยากและท้าทายเป็นอย่างมาก เพราะต้องเสี่ยงกับอันตราย อันดับที่ สี่ The Simpsons You Don't Have to Live Like a Referee ในซีซั่นที่ ยี่สิบห้า ตอนที่ สิบหก ในตอนนี้โฮเมอร์ได้ถูกนำตัวมาเป็นผู้ตัดสินในการแข่งขัน FIFA World Cup เนื่องจากเจ้าหน้าที่ขาดแคลน และโฮเมอร์ได้ทำการตัดสินการแข่งขันอย่างยุติธรรม และเยอรมนีคว้าแชมป์ไป โดยในปี สองพันสิบห้า พนักงานของฟีฟ่าหลายคนถูกตั้งข้อกล่าวหาและถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกงและติดสินบนเกี่ยวกับการให้สิทธิ์เจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบแปด กับรัสเซีย และฟุตบอลโลกในปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ ทำให้เชฟแบล็ตเตอร์หัวหน้าฟีฟ่าในขณะนั้นถูกปลดออกจากตำแหน่งและเจ้าหน้าที่ขาดแคลน และการทุจริตฟุตบอลโลกในครั้งนี้ยังเป็นเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลในปี สองพันสิบห้า และในปี สองพันสิบห้า ทีมชาติเยอรมันก็สามารถคว้าแชมป์ฟีฟ่าเวิลด์คัพที่บราซิลด้วยการเอาชนะอาร์เจนตินาไป หนึ่งต่อศูนย์ แต้มจริงๆ อันดับที่ สาม The Simpsons The Sip Who Came to Dinner ในซีซั่น สิบห้า ตอนที่ สิบสี่ โดยในตอนนี้เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่โปสเตอร์ด้านหลังของโฮเมอร์ที่เป็นโปสเตอร์ของหนัง Matrix และมีข้อความว่า A Matrix Christmas Coming Soon โดยในโปสเตอร์จะเป็นตัวละคร นีโอ ที่แสดงโดยเคียนู รีฟสวมหมวกคริสต์มาสอยู่ ซึ่งในความเป็นจริง ภาพยนตร์ภาคที่ สี่ ของแฟรนไชส์ The Matrix ในตอน The Matrix Resurrection ก็เข้าฉายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งใกล้กับวันคริสต์มาสจริงๆ แต่โปสเตอร์ นีโอ ไม่ได้สวมหมวกคริสต์มาสแบบในการ์ตูน อันดับที่ สอง The Simpsons Marge in Chains ในซีซั่น สี่ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด โดยในตอนนี้ในเมืองสปริงฟิลด์เกิดโรคระบาดชนิดหนึ่งที่ร้ายแรง เป็นไวรัสไข้หวัดใหญ่ที่ติดมาจากสินค้าของญี่ปุ่น ที่ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าโอซาก้าฟลูแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในเมืองสปริงฟิลด์จนแพทย์ต้องออกมาบอกให้ประชาชนล็อกดาวน์เนื่องจากยังไม่มียารักษา โดยการทำนายในครั้งนี้ บิลโอ๊กเล่ผู้เขียนบท The Simpsons ได้เปิดเผยว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากไข้หวัดฮ่องกงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในตอนนี้นั่นไปสอดคล้องกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยที่ผู้คนหลายพันล้านคนต้องถูกล็อกดาวน์ และอีกหลายพันล้านคนต้องเสียชีวิตจากไวรัสที่ยังไม่ทราบสาเหตุ อันดับที่ หนึ่ง The Simpsons Homer Paternity Crew ซีซั่น สิบเจ็ด ในตอนที่ สิบ โดยในตอนนี้โฮเมอร์ ซิมสันต้องผจญภัยใต้ทะเลกับชายชื่อเมสัน แฟร์แบงค์ โดยเขาเชื่อว่าแฟร์แบงค์เป็นบิดาผู้ให้กำเนิดเขา ทั้งสองคนจึงดำลงไปด้วยกันด้วยเรือดำน้ำ เพื่อไปหาสมบัติของเรือที่จมชื่อพิโซโมจาโด แต่ในระหว่างการสำรวจเรือดำน้ำของโฮเมอร์ไปติดอยู่ในปะการัง และเขาหมดสติไป เพราะปริมาณออกซิเจนในเรือได้หมดลง และสามวันต่อมาเขาไปตื่นขึ้นในโรงพยาบาล ซึ่งเรื่องนี้ดันไปคล้ายกับโศกนาฏกรรมเรือดำน้ำไททันของโอเชียนเกตในปี สองพัน ยี่สิบสาม ที่ได้ดำลงไปสำรวจซากเรือไททานิกแล้วเกิดระเบิดขึ้น โดยฆ่าผู้โดยสารทั้งหมด ห้า คนจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบ อันดับ
เรื่องราวของคำทำนายของ The Simpsons
ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับฟังเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีก และเป็นกำลังใจให้กับช่องเราได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ Tong Lao Channel ขอการสนับสนุนจากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปความรู้ฟังสนุกของช่อง Tong Lao Channel อย่าลืมมาสนับสนุนพวกเราแบบรายเดือนกันด้วยนะครับ ทางช่องทาง YouTube Membership เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นเองครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อๆไป ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็สมัครเลย